ครับผมสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับมื้อนี้ก็มาซ้ำหมายเก่าครับเมื่อวานนี้ประมาณบันไดนะครับมุดหาปลาจนตีนแตกครับเมื่อวานนี้พันพัตเตอร์มาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใส่ถุงตีนดำน้ำมาเลยครับมื้อนี้เมื่อวานใส่ในถุงเท้าธรรมดาครับมันกัดตีนนะครับ มื้อนี้มากับ หลายทีมงานนะครับอันนี้ ซื้อยังครับ
เอโซครับต้นเอโซ
ต้นเอโซครับอันนี้พี่อินโดมครับ
ยินดมครับ
ครับอันนี้
เบา
อันนี้พี่อาร์ตครับอันนี้พี่อาร์ต
เบาหวานทีมครับ
ทีมวันทีมครับอันนี้ทีมงานบุรีรัมย์หนึ่งไทยบ้านครับฝากช่อง YouTube น้องน้ำเด้อ
ครับหนึ่งไทยบ้านนี้วิ่งครับ
ช่องหนึ่งหนึ่งไทยบ้านได้วิ่งนะครับ
บ่เหี้ยวมือบ่
มือ
มือว่านจะบอก
เมื่อวานมันตีไข่แตกเลยเมื่อวานนี่มันได้แต้มหนึ่งตะวันนี่ ครับอันนั้นซื้ออย่างไรหมวกหมวกแดงรายงานตัวนะครับ
ครับซุปเปอร์
ฮะ
เปิดคุณควันไอ้มาหาไอ้มาหา
อ๋อซุปเปอร์พอนโอเคครับ
มาเยี่ยมมายาม
ครับครับครับ
เยี่ยมมายามมาเล่นนะ
ทดสอบครับอ่างนี้ต้องมุดหาป่านะครับป่ามันหลายอยู่จะต้องซอกหามันได้พอ <laughs> มันง่ายเรื่อยนะคนคนขวดมันหลายมันง่ายนะครับ เอาโอเคครับจังไดเดี๋ยวก็ถ่ายติดตามชมคลิปในน้ำนะครับเดี๋ยวจักหน่อยสิออก ไม้กันแล้วครับสิครับเหือออกไปกลางอ่างหมดแล้วครับมื้อนี้ ถ่ายติดตามชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ขี่เหือมาจุดแรกครับ มาพ่อทีมงานนะครับทีมงาน ในเปียกนะครับในเปียกบ้านยังเกาะ ทีมงานของระเบิดนะครับ บ้านท่าคำรวมอ่ะท่าคำบงป่ะ เอาบ้านบ้านหนองบัวคำครับทางบ้านหนองควายครับอันนี้พานเด่นครับ เพิ่นนำหาป่าตองไก่ยงยาเดี๋ยวเพิ่นยิงบ่ถือกูซั่น <laughs> ป่านนี้จักสิหนีไปฮอดไสแล้วครับ เออบ้านหนองบัวคำทีมงานหนองบัวคำครับ ทีมงานของระเบิดครับอันนี้ทีมงานของระเบิด เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปอุ่นอัวทีม ทีมงานนายนกยุทธนากาหอมครับเดี๋ยวจะไปอุ่นอัว <laughs> อืม ครับโซป่าโดโซป่าโด ว่าเอาเอาเขาลังแล้ววะ หัวยิงแล้วตัวนั้นโซโดโซโด มีป่าวะ หัวนี่เด็กปั้นมันนี่ พุนาพุนาครับปุ่นโซป่าอยู่ไกลพุนาว้าป่าหลุมตัวหนึ่ง ป่าแม่ตัวหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เด็ก เด็กปั้นเพิ่นอันนี้นะลอยทุบป้องทุบป้องอยู่นี่ <laughs> เอาครับเดี๋ยวขับเฮือต่อครับไปหาอุ่นอัวเขาก่อน มาตัวแรก ส่วนสิหาพ่อ ปลาลุมใส่สองโลครับตัวนี้ ไป ปลาลุมครับ ปลาลุก ใส่สวยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ สิเมื่อบ้านแล้วครับมื้อนี้ รอดแห้วอีกแล้วครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับในปลาแปดแปดตัวมื้อนี้แปดแต้มนะครับ ตัวนี้นายสองบวกครับเบิ่งครับ เทียบกับมือผมครับเห็นไหมครับ สองบวกตัวนี้ ใส่สองบวกนะครับ นอกนั้นก็ตัวละโลกว่าตัวละเจ็ดแปดขีดนะครับได้แปดตัวน่าจะเกือบเกือบสิบโลครับน่าจะเก้าโลนะครับมื้อนี้บ่ฮอดสิบดอกนะครับ นี่ครับผลงานกอบสายซุ่มนะครับ ส่วนนั้น ทีมงานใน ขอนแก่นนะครับทีมงานขอนแก่นยังบ่ขึ้นน้ำนะครับ ทีมงานขอนแก่นยังบ่ขึ้นน้ำ ยังพากันมุดตออยู่นะครับ ตอนนี้ก็ สี่โมง สี่โมงสี่สิบหกครับตอนนี้ ผมขึ้นมาตั้งแต่สี่โมงตรงแล้วล่ะ แต่สัวสิเปลี่ยน ผอกเปลี่ยนผ้าแล้วนะครับมันโดนนะครับสัวสิขนของขนยังขึ้น ฟังแล้วนะครับ พูนครับเห็นไหมครับ อยู่ไกลพุ่น ทีมงานขอนแก่นครับ ทีมงานพี่อินดมแล้วก็ไอ้หนุ่มลอยบอนะครับ หนุ่มลอยบอ ผมไปซูมเข้าไปเบิ่ง ใส่ละ นั่นแหละครับเฮือ เห็นไหมครับเฮือนั่นแหละจอดอยู่พูนกลางน้ำ จอดอยู่กลางน้ำครับ เพิ่นยังบ่ขึ้นอยู่ อีกลำ อีกลำหนึ่งอยู่ซ้ายมือครับ อีกอีกลำหนึ่งอยู่ซ้ายมือทางพี่ ทางของน้ำพี่ เดี๋ยวผมซูมไปให้เบิ่ง เห็นครับ นี่ครับ ทีมงานขอนแก่นครับ สองลำนะครับ ในหนึ่งก็มาครับ หนึ่งช่องหนึ่งไทยบ้านนะครับ YouTube นะครับน้องหนึ่งแกก็มาแต่บุรีรัมย์เหมือนกันครับมื้อนี้ นะครับ นี่ครับลำหนึ่ง สองลำครับยังไม่ทันขึ้นน้ำอยู่นะครับ โอ้หอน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  หอนคักหอนคัก เมื่อยเมื่อยเมื่อยมื้อนี้รอดเหี่ยวครับได้แปดแต้ม เมื่อยคักเมื่อยคัก ยังสดสดครับยังงับงับอยู่เลยตัวนี้ครับ ไซส์สองบวก ไปแล้วสิเมื่อบ้านแล้ววันนี้ เก็บอุปกรณ์ เอาจังไหนก็ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ผมนำนะครับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ